สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดีอีกรอบทุกคน พากันเมือแล้วกะกินข้าวแล้วกะเอาเห็ดให้อีแม่ล้าง แล้วกะมาใหม่อีก อยู่ทางห้วยแดง บ่อนเขาอันแม่น้องเมยมาเมื่อเช้านี่ พอดีสาววันแล้วกะสาวลอยชวนมาพี่น้อง โอ้ เสียงปากทุกคน ไปเบิ่งว่าสิหมานบ่ทุกคน มากับซีมอนอีกแล้ว
สบายดี
คู่ติด ว่าแต่ชวนพี่น้องเอ้ย หลายคนก็บอกว่าให้ตัดผมให้ซีมอนแน่ มื้อหน้าก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวสิเอาเครื่องขึ้นมาเนาะ มื้อนี้ยังวุ่นๆ อยู่หาเห็ดอยู่ หึ <laughs> ซีมอนคนหมาน ฮะ ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่ โอ้ มันคือแตกเขิบมานี่ครับ มันกระเด้งแล้ว โอ้ นี่ทุกคนมันจุ่ม นี่ เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกจิกก็เกิดในเงาจิกอีหลี นี่ มันกระแด้งแล้ว มันก็กำลังเหี่ยวนะ นี่เป็นตากินอยู่บ่นี่ เห็นอยู่ดอกจุ่มมันใช่ไหม
ดอกจุ่มดอกเดียว
มันแดดออกแล้วมันเหี่ยวแม่นอยู่ นี่ทุกคน มันก็ยังน่าสิกินแซ่บอยู่นะ มันก็เกิดอยู่เงาจิกคักเลย
เห็ดปวกจิกก็ออกเงาจิกคักกระดอก
เกิดในโพนเลย ปวกเป็นคนปั้นขึ้นมาเนาะ เอาแต่ดอก พ้ออีกแล้วทุกคน
ข้างมูลกันหน่อย
มึงแน่นี่ นี่ มาเอาไหมครับ หากได้เนาะอีกแท้ๆ สี่ดอกทุกคน จุ่มเดียวหนึ่ง
อยู่บ่ไกล
แต่ว่างามกว่าตัวนั้นอยู่ แต่มันแดดแฮงละ ดินมันจะแห้งเนาะ เห็ดมันขึ้นมามันก็เลยเหี่ยวแดด จุ่มที่สองทุกคน มึงเนี่ย <laughs> หม่องละจุ่มพี่น้อง
งามบ่เลย ลายดอกให้เขาคือ
บ่ คันคือเฮาเห็นหว่างเที่ยงสู่ตอนเฮาไปหาน่ะเป็นจุ่มเป็นจุ่มน่ะ มันก็สิหลายๆ ไวอยู่เนาะ แต่อันนี้มันหม่องละสามดอก ย่อมหนึ่งนะ ว่าง่ายๆ กะ มันย่อมจอมแจ่ม ซีมอนคนหมานพ่ออีกแล้วพี่น้อง
พอแล้วคู่นี้ เยอะ
ไงบ่ อู้ทุกคนเห็นแล้ว ใช่ พี่น้อง อู้ มาเด้อ
มาเด้อ บาทแล้ว
นี่นี่นี่อู้ทุกคน นี่ซีมอน เก็บอยู่นี่ เฮ้ยไม่สิกอมันนี่เก็บเอา จิ้มจิ้มจิ้มมันบ่ได้ดอกมันยังเหนียวมันยังเหนียวอยู่บ่คือเขา มันบ่คือตัวร่นโค้ยตัวนั้นเลย
จิบก็ลง
นี่จุ่มนี่ครับ นี่ อู้ทุกคนนี่นี่นี่ มาเด้อ
ยังจุ่ม
นายอยู่มามานี่
โจเบิ่ง นี่ก็จุ่ม ดำควักดำแน่
ใช่
นี่
อืม
เออจุ่มยังงามอยู่กำลังอันนี้กำลังแตก นี่ทุกคน
เนาะ
เงาจิกได้เนี่ย
ออกนะออกเอาจิ
เงาจิก
สบายดีพี่น้อง
ออกอยู่เงาจิกข้างแน่เลยนะ
พูนพูน
เก็บ
พี่ ก็มี
ข้าจะท่วง เก็บซิมอน
อู้คักอลีว่ะซิมอนคนหมานเฮ็ดเหรอเนี่ย
เอาคนมานมาบ่นี่ฮะ
โอ้ยเอาคนมานมา
สิเก็บทางหลังเด้อ
เก็บเลยเก็บเลย
เอ้ยเฮากับเจ้านะคือมินจิลี
เนาะ
ว่าจะว่า
ย่างไปซุ่มเพซุ่มจั่ว
จะว่าพ่อหมูใหญ่อยู่เนี่ย
พ่อต้องพ่อแล้ว
มันแล้ว
แต่ว่ามันก็แบบมันออกแล้วมันก็แตกไปเลย แบบลามไปเลย นี่ซุ่มกำลังพ่นกันมานี่ก็มี นี่ทุกคน
งาน
ใครอยู่ดอกมาแต่ซุ่มเฮา
เบิดประตูฟ้าวเนาะ มันแย่งไปมาแย่งเลยนะ
นี่
มันแรงเขาบ่มาพี่น้อง
มันน้อยโพด
หน่อย
เฮ็ดเลือดเจาะสิทุกคน
เก็บ นี่นี่นี่จิ้มมาเลย
เห็นน้ำเป็นจะโดนโคย
จิ้มขึ้น เฮ้ย นี่นี่
ใส่
ชิมอนเคยมาหาอยู่นี่นะ
อ้าว
สัมพ่อดอกเธอจังหู บ่อนเธอเคยเก็บอยู่จากแมนอยู่
ป่าเก่าซิมอน
ไม่เคยเก็บ
ปลาเก้าชิมอนนะจ๊ะ
คิดว่าเขาหาเบิดเลยเนาะ
เรือไว้เฮาอยู่
มันก็ยังอยู่นะ
มันก็คุ้มค่าย่างเลยเนาะคันนั้น
จ้างดูๆหน่อยเด้อ
นี่ทุกคนมึงเนี่ย แต่ว่าดอกจูมมันนะมันก็งามอยู่
หอมเด้บัดนี้
นี่
หอม
นั่น
ที่ในขั้นหน้านะอยู่ข้างไม้บ่จักวัน
อู้ทุกคน
ขั้นหน้าเหือที่เขาเว้านะ
จิ้ม
แถวนี้โลกมึงดูคณะเหรอ
จิ้ม
แถวนี้โลกคณะเหรอ
งามหลายทุกคน
หน้าเหือนแล้วมันจะเลี่ยนเลี่ยนลงมา
นี่
เดี๋ยวแหละ อันนี้แถวหน้าเหือนเลยมีแถวเดียว
ดอกน้อยอลีอโล
อืม
เห็ดสดๆ
ข้างหน้ามาล่ามไปอยู่บ่จ๊ะ
นี่ เก็บได้ เห็นแล้วพี่น้องกันนะกะ มันหมู่ใหญ่อยู่ได้คันเฮาเลาะออกข้างๆมันนะ ผู้
แน่นอน
เสียเบิ่งพี่น้อง
เขาว่าท่านได้เก็บ
สองคนได้เพิ่น
โอ้ทำไปเรื่อย
สาวลอยกับสาววันผู้นำไปเรื่อยๆ มันหมู่ใหญ่พี่น้องผู้ได้ยินแต่เสียง เก็บน้ำกันพี่น้อง มันเกิดจากหมู่นี่แหละมันหมู่ใหญ่อยู่เห็ดอันนี้นะ อุ้ยทุกคน มันก็สิออกแต่มือสองมือเลยเนาะครับเนาะ ปึ๊บ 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 ป๊าดพี่น้อง โคตรม่วนเลยขนาดนี้นะ
ๆออกไปขัง
โอ้ทุกคน ชมเขาหาบเมื่อยุเขาไปหานะ มันหมู่ใหญ่ แต่เอาขี้ดิน เอาขี้ดินก็ได้จิมอนปาดตื้น โทษด้วยทุกคนกล่องสั้นกัน หมุนใส่เฮ็ด นี่ ปาดเลยปาดเลย จิ้มเลยเดี๋ยวค่อยสิดึงหรอก อุ้ย อุ้ย ซิมอนส่งสัญญาณอีกแล้วพี่น้อง อู้พี่ซิมอน จะไม่ค่อยเตะมัน หยุดจึกเลย ดอกเดียวหนึ่งมอน นี่ทุกคนเห็ดนะ ไม่ใช่ตัวจุ่ม โอ้นี่ซิมอน ซิมอนดอกใหญ่อยู่นี่ซิมอน
นี่บนแล้วเนาะ
โอ้ทุกคนมันก็งามอยู่แต่มันโบราณ นี่
งานไม่ดอก
นี่ได้อยู่เอ้า มันแบบ มันออกใหญ่ๆไปนะแม่ โอ้นี่ทุกคน มันดอกน้อยน้อย เดินในบานดอกบาน พออีกแล้วทุกคนเลย หากได้มาย่อมมาเยี่ยมพี่น้องเห็ดปวกนะ กำลังงามอยู่นี่ถือกุบ มาไหมเนี่ยครับ จิ๊บ ทุกคนเนี่ย กำลังถือกุบพี่น้อง ลูกน้ำบริติงเตียง นี่ทุกคน เก็บเอา มันหนักบ่มีหมู่มันบ่ใหญ่เนาะ มันออกหม่องละ4-5ดอก บ่อนละ10ดอกบางบ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ มันหนักบ่งามอันสิเอื้อนกันมาเก็บก็จะสิมาเก็บเอาอีหยัง มันเฮ็ดเพื่อซ้ำนี่ทุกคน นี่ พี่น้องเอ้ย เห็นนี่บ่ซิมอน ดอกน้อยบ่ เห็นอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหัก มันย่อมมาแย้มแบบเกิดแบบ ล่ำๆไปมองละดอกสองดอกอันนั้นเนาะ ไปเดี๋ยวสิเลาะขึ้นไปพุ่นแหละรถเฮาอยู่เทิงบุทุกคน ไป กายเฮ็ดไปจักเนาะ เออ บ่ เก็บในนี่ 3-4 ดอก เห็นอีกแล้ว ห้อยเขาเก็บไปจักนี่ โอ้ย 2-3 ดอก นึกว่ามันกระจูมอยู่บางบ่อนกะ อู้งามอยู่เลย นี่ จูมจิ้มไหมครับ เด่นน่ะสองดอกทางหน้าจัง มาหาเบิ่งหมู่มันอยู่ ออกนั่นนี่มันก็บ่พอแกงจักเทื่อแล้ว เห็นบ่
ใช่ ดอกงามฮะ
จิ้ม นี่นะจิ้มเข้ามานี่
พยายามมาเยี่ยมไปเปื่อยไปแล้ว
อีกบ่ถึงเลย นี่
เปื่อยไปแล้ว
สามดอก
ดอกก่อน
ก็เก็บ เปื่อยไปแล้วเพื่อน
นี่ชิมอนตุจุมันนี่ ช่องดอกนี่เห็นอยู่นี่ เดี๋ยวนะ
แล้วโฟนบานนะมันหล่นไป แถวกดมันเต็มอยู่นะ
สามดอก
แม่นติ ว่าเขาเก็บบ่จักเฮาบ่
คุ้นแบบ
เนี่ยคันดอกแซ่บนี่พอดีเก็บ
ท่านดอกเท่านี้เนี่ยมันก็คืออยู่เห็ดนะ
ปียักษ์ทำไมไอ้มอน มีดอกนึง
โอ้ย
เป็นพ่อแม่เอง พวกเราจะดอกน้อยมัน
เขาจงซากไว้ให้
มันออกก่อน
ผมยาวเลยชิมปอนใช้นี่ <laughs> ซิมอน ชมเหมือน FC บอกว่าให้ตัดผมให้ซิมอนแนวสั่น มื้อหน้าเนาะทุกคนเดี๋ยวเสี่ยวตรงดื้อขึ้นมาตัดให้อยู่ ช่วงนี้ก็ ยังอยู่ในหนาเวียกเกี่ยวข้าวแล้วก็มากันเขาป่าหาเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวหาเวลาว่างๆให้สิตัดให้ดอก รอสาววันกับสาวลอยยังบ่ออกมาอยู่พี่น้องได้ยินเสียงอุ้มๆอยู่ยังบ่เห็นมาอยู่ ออกมานั่งกินน้ำถ่า
โอ้โห
อะไรทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บกับซีมอนพรไซเด้อทุกคนเนาะ อย่าลืม เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปทางใดต่อ ถ้าเบิ่งพี่น้องเนาะ ไปแล้วพบกันคลิปหน้า สบายดี